ดีใจที่ได้มาร่วมงานคานิวานะคะเพราะว่าก็เป็นคนรักหมารักแมวมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ดีใจเวลาที่เห็นแบบคนที่รักสัตว์แล้วพร้อมที่จะให้การดูแลให้กับสัตว์เลี้ยงของตัวเองแบบอย่างที่ดีที่สุดมาชอบเวลาเห็นคนมาร่วมตัวกันแล้วได้มาพูดคุยเรื่องสัตว์เลี้ยงพูดถึงความเป็นทาสแมวของเรามันช่างแค่ไหน คือจริงๆจะต้องเล่าก่อนว่าสมัยก่อนเบนแบบเลี้ยงแต่หมาไม่เคยเลี้ยงแมวจนกระทั่งเจอสนิเกอร์เนี่ยซึ่งสนิเกอร์ก็เป็นแมวที่เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเบบีแล้วพอมาเลี้ยงได้เลี้ยงเขาจริงๆอ่ะแล้วเพิ่งจะมาเริ่มเห็นความแบบน่ารักของแมวตอนที่ได้เลี้ยงเองกับมือจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแมวเป็นสัตว์ที่เขามีความผูกพันที่มันเป็นแบบ relationship ระหว่างเรากับแมวตัวตัวนั้นแบบมากเป็นพิเศษเขาจะแบบมีความสบายใจกับมนุษย์ของเขาอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น เวลาเป็นทาสแมวก็รู้สึกว่ามันเป็นวงการที่เข้าแล้วออกยากจริงๆค่ะคนไหนทาสแมวจะแมวงอ้อของเรางอ้อบ้างไ,ไหมเยอะเยอะไหมไม่งอ้อค่ะเลี้ยงแมวตัวเดียว <c oughs> แล้วก็ได้แขนได้คือจริงๆเป็นคนที่พยายามหลังๆคือแมวอาจจะมาในจังหวะที่ก็ค่อนข้างเวดเต็มใ้ได้มือแล้วก็จะพยายามแบบว่าเอออยากเพิ่งเอาสัตว์เลี้ยงอะไรเพิ่มเติมเข้าบ้านก่อนเพราะเราก็อยากที่จะ เขาเรียกอะไรเหมือนมีเวลาให้เขามากพออะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้อย่างทั่วถึงด้วยเงี้ยก็เลยไม่อยากไม่กล้าเอามาเยอะกว่านี้แล้วเราแพ้อะไรตรงในความเป็นแม่น่าจากความอ้อน,นคือจะแบบมาซุกมาแบบแล้วมันจะมีความแบบเขาเรียกอะไรความรู้สึกดีในเวลาที่แมวเขามาอ้อนเราแล้วเขาเอาเราคนเดียวเหมือนกับว่า เขารักเราแต่เขาหญิงกับคนอื่นนะอะไรเงี้ยแต่ก็คือเหมือนรักเราเราก็จะรู้สึกเออเราพิเศษอะไรเงี้ยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่แบบคาดแมวจะหลงแมวเพราะว่าแมวเขาจะแบบรักเจ้าของเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ฝากคนณชอบแมวว่าต้องดูแลยังไงหรือว่าต้องเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วอาหารการกินก็เป็นเรื่องที่สําคัญมากสําหรับทั้งสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยแต่จริงๆอ่ะคืออยากจะให้นึกถึงอาหารแมวที่ดีแล้วก็ครบสูตรแล้วก็เลือกสูตรที่มันตรงกับ สายพันธุ์ของแมวเราแล้วก็ตรงกับสุขลสุขภาพร่างกายของแมวเราเพราะจริงๆอะแมวเป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟต่อปัญหาที่เกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวกับระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกอาหารที่เป็นสูตรที่ลงตัวกับแมวของเรานะคะแล้วก็ที่สารอาหารครบถ้วนซึ่งคานิว่าก็เป็นหนึ่งในช้อยที่เหมาะสมสําหรับหลายๆคนแล้วก็แมวที่มีปัญหาต่างๆนานาค่ะ เ่ตอนนี้ชีวิตเราดูมีความสุขผ่านจากการโพสไอจีทั้งชุดว่ายน้ำเลยทั้งนู่นนี่รู้สึกยังไงบ้างเหรอตอนนี้ก็นานๆทีได้ไปทะเลก็ต้องถ่ายซะหน่อยแล้วนานๆทีก็ได้ไปกับพักแบบเพื่อนพักพวกที่แบบเออเป็นสายทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็มีถ่ายรูปบ้างอะไรอย่างนี้คนน่าท่องมาแซวเยอะถึงห้นแบบก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นก็อายุยิ่งเยอะขึ้นก็ยิ่งรู้สึกว่าเออคนจะต้องแบบพยายามมากขึ้นในการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยครั้งี้ถือว่า มันก็น่าจะพอๆกันในหลายๆครั้งค่ะก็ะเป็นฟิลปกติของเราที่เราแบบเออเราแฮปปี้เวลาที่เราแบบเออได้ไปกับเพื่อนสาวอะไรอย่างงี้โมลิลลี่บอกว่าเรามีความสุขมากพี่ถามเลยเขาบอกตั้งแต่เราโสดเรามีความสุขมากรู้สึกยังไงบ้างกับคำพูดที่เพื่อนบอกว่าเราแบบปลื้มปิ่นจนพื่ส <laughs> ามาัถได้ก็คือเป็นคนแบบเอาจริงๆก็คือเป็นคนที่โชคดีที่แบบรอบตัวเพื่อนเยอะเลยไม่กลุ่มนี้ก็กลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่วัยเราแบบมันอยู่ในวัยที่เออรู้สึกว่าเราก็มีโอกาสได,ได้ โฟกัสงานโฟกัสชีวิตตัวเองได้หันมาแบบรีเฟล็กว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตนี้เราอยากจะทําอะไรเราอยากจะพัฒนาธุรกิจอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาในชีวิตที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มแบบเริ่มจะลงตัวเข้าที่เนาะเหมือนเราผ่านช่วงวัยรุ่นมาพอเราแบบโอเคเข้าวัยทำงานเราก็เหมือนได้ลองทํางานหลายๆแบบได้เจอผู้คนหลายๆกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งที่อายุเท่านี้แบบวแบบโอเคทํางานมาสักพักแล้วเราเริ่มรู้ว่าเออจริงๆชีวิตตัวเอง เราจะไปในเวไหนต่อทั้งแบบเรื่องสนตัวเรื่องการงานเรื่องแบบกลุ่มเพื่อนเริ่มเห็นชัดว่าเออใครที่จะอยู่ในชีวิตของเราไปยาวๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเอาพอพอเราโสดเราก็สวยขึ้นจริงๆไหมอะไรเงี้ยัน,นตอนตอนไม่โสดไม่สวยเหรอตรงไหมแต่ว่าพอโสดแล้วมันก็ยิ่งร้อนแรงไปกว่าเดิม <c oughs> ไม่หรอก <c oughs> คิดว่ามันก็อ,อาจจะเป็นด้วยความที่เออมีเวลาว่างแบบบางทีแบบแต่งตมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือออกไปเจอผู้คนมากขึ้นก็เลยอาจจะแบบ เห็นหน้าบ่อยขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบตามรูปตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันชินมเพราะด้วยความที่เราจะชีวิตมารีก็คือโสดไม่นานก็จะมีมีแฟนแล,ล้วมีแฟนแต่ตอนนี้มันคือโสดค่อนข้างที่สุดว่าเราใช้ชีวิตโสดที่เซเต็มที่มากคือม,มันก,มนก็มันก็เต็มที่ตลอดปกติคือจะเป็นคนแบบปล่อยฟรีอยู่แล้วคือก็ใช้ชีวิตปกติปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามจังหวะเ,เลยอะไรอย่างเงี้ยสนมากกว่าเรื่องที่แบบอคนเข้ามาจีบไหมหรือว่าอย่างนี้เลยั้ยคือจริงๆมันก็มีเรื่องอื่นให้คิดตลอดอยู่แล้วนะแต่่่กก็็รรู้สึวามันนเปอะไที คือปกติเป็นคนไม่เคยวิ่งเข้าหาวิ่งไขว่ยคว้าหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบก็อยู่เฉยๆเดียวถ้าเกิดมันจะเจอใครที่ดีในถูกเวลาถูกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันไปแล้วรู้สึกอะไรเพราะว่าความโสดของเรามันักจะโสดไม่ได้นานระยะเวลามันจะแป๊บเดียวแล้วมันก็จะมีคนที่แบบว่าเข้ามาอีกแล้วมาเร่งกับไปก็อันนี้ก็น่าจะนานสุดแล้วก็ก็ก็ดีเหมือนกันก็ดีแบบใช่ไหมว่านานเลยหรอ <ขอ S 1> รันนี้ก็พี่ถามก่อนตอนที่มันไม่นานมาประมาณเท่าไหร่ช่วงเวลาเวลาคือส่วนใหญ่มันก็จะแบบโอเคก็มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่างงี้บา้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนด้วยความที่เราก็มีความอยู่บ้านกับสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะเราก็อยู่กับเพื่อนก็จะอยู่แต่กับกลุ่มที่แบบอยู่กันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ออกไปแบบว่าโหแบบเจอผู้คนอะไรเยอะแยะมากมายอาจจะแบบเหนื่อย คือเหนื่อยกว่าตอนเด็กๆเนาะตอนเด็กๆเราจะมีพลังออกไปทําความรู้จักกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความพีสดก็คือมันแบบไมว่าอะไรสําคัญที่สุดในชีวิตเราเรียนนะก็ไม่เลียงคิดว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันแหละอยู่ที่ว่าอะไรจังหวะจะมาก่อนมาหลังอะไรเงี้ยมันก็คงขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์ของชีวิตแต่ละคนอย่างที่บอกว่าครั้งนี้ก็ปกติค่ะเหมือนเดิมคือเป็นคนแบบไม่ค่อยปิดใจอยู่แล้วแต่คือเป็นคนค่อนข้างตามใจแบบ ตามใจตัวเองตามฟีลลิ่งไม่ค่อยแบบไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายแต่ใคบอกว่าเก็บก็ปล่อยเป็นไไม่ได้ไม่ได้แอมเรนแน่นอนคิดว่าถ้าคนจะเข็ดกับความรักมันน่าเสียดายเนาะจริงๆชีวิตไม่คนคือมันมีคนบนโลกตั้งเยอะตั้งแยะให้เรารู้จักอะมันมีแบบไม่ว่าจะเป็นแค่แบบเพื่อนเวลีชิปแบบเพื่อนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเขียนว่าเออการแบบได้รู้จักคนใหม่ๆมันก็ไมีคนจะปิดกั้นตัวเองในทุกๆแง่เลย อย่างความรักที่ผ่านมามันมันได้นํามาใช้หมดเียนกับความรักครั้งต่อไปอยู่แล้วคิดว่าทุกคนก็เป็นอยู่แล้วเป็นคนมีมีเข้ามาบ้างอย่งนีเข้ามาบ้างอย่างนี้เพื่อนๆมีมาเพิ่งยื่นไปสมัครนะย่อก็ยังไม่อะไรขนาดนั้นแต่ก็แค่แบบว่าเออก็อยู่อย่างแฮปปี้ดีกว่าแล้วก็อยู่เราได้โฟกัสเราได้ไปอยู่บ้านกับหมาแมวบ้างเออได้ทํางานงานอะไรที่เราเคยอยากจะเริ่มต้นทำแล้วก็มีโอกาสได้ไป explore อะไรหรือเพื่อนๆชอบให้โสดอะไรนะเพื่อนๆชอบให้โสดไหมหรือว่าอยากใหยั่ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ว่าแยัดเยยดใครให้ไม่ได้อะไราเขาก็จะปล่อยให้เราเป็นเวของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนแบบแบบอาจจะแบบธรรมชาติสุดจนเราไม่ได้มีแบบว่าเออแบบเขาเดาไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละว่าจะชอบคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีขัรยุ่งมันทำให้กำแพงเราสูงขึ้นไหมอะยเลียก็คิดว่าไม่นะก็ไม่ได้คิดว่า คือคิดว่าการที่เรามีกำแพงมันแค่ปิดกั้นโอกาสตัวเองไว้ให้ได้แบบ explore คนที่เขาอาจจะดีก็ได้นะแล้วอย่างเราวันนี้คือพอโสดเราไม่ได้โฟกัสเรื่องงานเราต่อไปต่อจากนี้ไปเราจะทําอะไรบ้างเป็นยูทูบเบอร์เต็ตตมตัวหรือว่าจะอะไรอย่างนี้ยเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้นี่ก็บอกว่าเราก็เริ่มมีธุร,รกิจดูนี่งานโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็มีโอกาสได้แบบโฟกัสธุรกิจที่นอกเหนือจากวงวงการบันเทิงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดที่เหมาะสมของเราแหละเพราะเราก็อยู่ตรงนี้มา ก็สิบกว่าปีแล้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันถึงจุดที่ควรจะทําอะไรที่มันมั่นคงแล้วก็ส่งกับอายุเราแล้วก็ที่มันมั่นคงในชีวิตสุดท้ายแล้วคนในวงการยังยังเป็นเป้าหมายหรือว่ารือว่ารู้ว่ารู้สึกยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้รู้สึกว่าคือส่วนตัวไม่ได้คิดว่าอาชีพหรือว่าประวัติคนหรือว่ากลุ่มเพื่อนคนไม่ได้คิดว่ามันเอฟเฟกต ว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไงในชีวิตจริงอะไรเงี mm ้ย hmm. คิดว่าทุกๆคนนะ่ะมันสามารถที่จะแบบว่าเออไปทับใจต่อกันและกันได้ mm hmm. หรือสามารถที่จะแบบเออเป็นคนที่ดีต่อกันและกันได้อะไรเงี mm ้ย hmm. มันก็ขึ้นอยู่กับว่า mm hmm. จังหวะชีวิตของคนสองคนมาเจอกันมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นรูาว่มีความสุขดีใหมีความสุขดีสรุปเดือนหน้าเอาเงาเองาใครจับมือกันใครอย่างนี้เหรอ